ถ่ายรูปอีกแล้ว
มาแล้วครับขบวนดีเซลเปล่านะครับ มาในเวลา 19:47 น.นะครับ
เกือบ2 ทุ่มแล้ว
เกือบ2 ทุ่มนะครับ
ก็ยังจะซิ่งไปครับ ก็นะครับ นะครับแบบนี้ บ้านจ๋า แรง ดูดุนี้
อันตร
แล้วเขาไปปิดเลย
โอ้โห มีมอเตอร์ไซค์นะครับ จอดขวางขออภัยนะครับภาพไม่ค่อยชัดนะครับ ไม้ขึ้นยากเลย โอ้ป้าคนนี้ครับ อันตรายยากนะครับไม้เปิดช้าอันตรายนะครับไม่ดีนะ ถ้าจะรีบไปก็ต้องรู้ว่ารถไฟมานะครับไม่ดีนะครับอย่างเช่นป้าคนนี้ไม่ดี อย่าหาทำนะป้าคนนี้นิสัยไม่ดีครับอย่าหาทำ